ผมขออนุญาตที่จะ เปิดตัวนะครับโฆษกจิตอาสาของศบทกเพิ่มเติมนะครับเพื่อ บอกตรงๆก็ได้นะครับเพื่อที่ได้ ปะทะกับทางพลโทหญิงมาลีนะครับ คืออย่างน้อยนะครับความได้เปรียบที่ผมมั่นใจก็คืออย่างน้อยสวยกว่าแน่นอนนะครับ โฆษกศบทกเป็นนางสาวไทยนะครับโฆษกของ กระทรวงกลาโหมกัมพูชานะไม่ไม่ใช่นางสาวกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นผมขอเปิดตัวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่การทำงานของ พี่บุ๋มเนี่ยเนื่องจากพี่บุ๋มจะมีงานมากมายนะปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในพื้นที่สี่จังหวัดด้วยนะครับผมก็ ขอความกรุณาพี่บุ๋มว่าก็ช่วยตอบโต้นะครับทางออนไลน์นะครับแล้วก็ผมจะผมและทีมงานจะสนับสนุนข้อมูลนะครับให้กับพี่บุ๋มในการที่จะ แถลงข่าวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนับแต่วันนี้ไปพี่บุ๋มคือโฆษกศบทกครับเป็นโฆษกจิตอาสาครับ